รายการที่ท่านจะได้ชมต่อไปนี้เป็นการแสดง อาเซียนของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลยโสธรนะครับ ซึ่งจัดกิจกรรมนี้ขึ้นเนื่องในโอกาสที่โรงเรียน จัดกิจกรรมเปิดสนามฟุตซอลแห่งแรกนะครับ เป็นสนามฟุตซอลที่ได้รับมาตรฐานที่สุดนะครับ ได้รับงบประมาณในการจัดสร้างนี่ 2,500,000 นะครับ เป็นโรงเรียนแห่งเดียวของจังหวัดยโสธรที่มีสนามแบบนี้นะครับ ก็วันนี้ก็จะรับเกียรติจากท่าน รองผู้อำนวยการสำนักงานประถมศึกษา จังหวัดยโสธรเขต 1นะครับ ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานนะครับ นะ ขณะนี้กิจกรรมการแสดงชุดแรกก็กำลังเริ่มขึ้นนะครับ โดยคณะนักเรียน โรงเรียนอนุบาลยโสธรนะครับ ครับแม้ว่าบรรยากาศขณะนี้จะค่อนข้างร้อนนะครับ แต่ดูนักกีฬาก็ดีนักแสดงก็ดีนี่ รู้สึกจะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกระปรี้กระเปร่านะครับ ในการแสดงอย่างเต็มที่นะครับ สนามฟุตซอลแห่งนี้ในอนาคตคงต้องเป็นสนามประจำจังหวัดยโสธรนะครับ เป็นที่ประลองฝีไม้ลายมือของ นักกีฬาฟุตซอลต่างๆที่จะมาแข่งขันกันที่นี่นะครับ เป็นสนามที่ดีมากทีเดียวนะครับ สามารถที่จะเล่นหรือแสดงกิจกรรมต่างๆนะครับ ได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ
ขอปรบมือเป็นเกียรติแก่นักแสดงหน่อย โอ้ย ดูเฉยๆก็ดูได้ แดดไม่กลัวครับไม่กลัวแดด กลัวแต่คณิตศาสตร์ของอาจารย์สุภาพร
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ซ้อม2 วัน นะครับซ้อม2 วัน